สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง James Gorn 007 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะครับแฟนเพจ James Gorn 007 แล้วก็ทางช่อง YouTube James Gorn 007 นะครับ วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับพี่ๆวันอาทิตย์นะครับ โอ้โหวันนี้เงียบเหงา แต่เป็นวันหยุดยาวๆเนาะแต่ช่างผมก็ยังทำงานอยู่โรงแต่งก็ยังทำงานอยู่ เพราะว่าผมต้องมาพรุ่งนี้มีการปล่อยรถด้วยนะครับ ต้องมาเช็คความเรียบร้อยให้กับลูกค้าผมที่ตกแต่งรถนะฮะวันนี้โรงแต่งเต็มไปด้วย แพนด้า <laughs> สุลต่านเต็มโรงเลยฮะนะฮะพี่ๆก็ ช่างวันนี้ก็มีอยู่คนเดียวพี่ปิ๊งนะ วันนี้ก็เก็บรายละเอียดขยันจริง ๆ เลยพี่ผมคนนี้นะครับมืออาชีพสำหรับมือหนึ่งของฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ที่เก็บรายละเอียดเขาเรียกว่า พวกการตกแต่งทุกอย่างนะครับ อันนี้เราไว้ใจพี่ปิ๊งได้เลยนะ แกทำแบบว่ารถ เขาเรียกว่าผ่านมือแกเนี่ยหลาย ๆ คันเลย เป็นพันคันนะพี่ๆแกอยู่ที่นี่มา แกดูแลรายละเอียดเวลาเช็คระบบความเรียบร้อยทุกอย่าง ช่างคนอื่นติดตั้งเสร็จแล้วเหมือนกับ QC ให้ลูกค้านะครับ แกเป็นคนที่มืออาชีพมาก ๆ เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับรถหล่อๆ แล้วก็รถที่เตรียมส่งมอบกันด้วยในวันพรุ่งนี้หลาย ๆ คนนะไม่เป็นพี่ ลูกค้า FC ผมไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวแกไม่อยากให้เอ่ยชื่อนะฮะ FC ทาง ต่างจังหวัดนะฮะมีมาด้วยผมไม่บอกจังหวัดไหนแต่ช่วงนี้ก็กำลังสงวนสิทธิ์อยู่ว่าเรื่องลูกค้า FC ที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาออกรถกันที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า โชว์รูมต่างจังหวัดมีไหมมีนะครับ แต่ว่าความถูกใจเวลาเขาไปดู YouTube อย่างลูกค้ามาดู YouTube ผมเนี่ยทำไมลูกค้าถึงต้องมาดู แล้วก็มาซื้อกับผม เพราะว่าเรา ทำงานแบบตรงไปตรงมา แล้วก็ ตรงปกเวลาส่งมอบนะครับ ความน่าเชื่อถือของโชว์รูมความน่าเชื่อถือ พูดไม่ชัดละความน่าเชื่อถือของเซลล์นะครับ เวลาทำการตกแต่ง รถให้สำหรับลูกค้าว่าทำไมลูกค้าต้องมาซื้อรถกับ James Gorn นะครับ มันก็มีหลาย ๆ เหตุผลเนาะแต่งไปตรงปกไหมพี่ต้องการแบบใน YouTube คันนี้เลยน้องกร ทำให้พี่ได้ไหมงบประมาณเท่าไหร่เราชัดเจนนะครับ ลูกค้าถึงไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ โอนเงินมาเพื่อตกแต่งรถนะครับ โอนเงินมัดจำนู่นนี่นั่นเขาถึงไว้ใจเรานะครับ ชื่อเสียงเรามี เพราะว่าถามว่าพวกมิตรมีไหมฮะมีครับมิจฉาชีพมีนะไม่มีแต่ว่าความน่าเชื่อถือก็อยู่ที่ ลูกค้าอีกแล้วครับนะฮะเพราะว่าเราเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งมา ทำอะไรไม่ดีมันเขาเรียกว่ามันจะทำให้ชื่อเสียงของโชว์รูมเสียและตัวเราเองเนี่ย อาจจะ เขาเรียกว่าทำผิดแล้วก็จะโดนดำเนินคดีได้ด้วย แต่สำหรับผม James Gorn 07 ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนตังมาเป็นแสนๆนะตกแต่งรถสุลต่านคันที่ใช้เงินหลายแสนนะคุณผู้ชมนะครับแต่ ที่เข้ามาด้วยนะฮะสองท่านทางช่อง YouTube เดี๋ยวผมพามาดูรถว่าวันนี้วันอาทิตย์แต่ยังทำงานนะครับสุลต่านเต็มหมดเลยเอเวอเรสต์จอดกันเป็นตับเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องให้ดูนะครับพี่ๆ คันแรกนะฮะ สีดำนี่ ดูเบรกดูเบรก สีเขียวพระเจ้าช่วยเป็นไง หล่อเลยนะ FC ผมคันนี้นะครับตรงนี้เป็น Everest Wildtrak สีดำนะครับตอนนี้ Wildtrak เนี่ย รถหายากแล้วนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยออกกันเป็นว่าเล่นเลยนะพี่ๆดูหน้าตาให้ดูหน้าตาก่อนนะครับตัวนี้ตกแต่งเป็นชุดแต่งของ AKC รอบคันนะครับไฟหน้าก็ทำการ smoke นะเป็นไง smoke ดำด้วยนะฮะ ตัวนี้ทำความดุดันให้กับตัวรถด้วยนะครับตัวเนี้ยถามว่าแสงมัน drop ไหมมัน drop อยู่นิดนึงแล้วแต่ว่าบังเอิญมันเป็น bi-matrix LED ไงคุณผู้ชมไฟหน้าอัจฉริยะมันสว่างมากนะตัวนี้แล้วสว่างแบบไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง มันสามารถ calibrate หาองศามุมถนนนะครับสมมติ calibrate ยังไงเวลาเรานั่งกันเต็มคันเนี่ย7ที่นั่งเนี่ย นะฮะตูดมันจะตกหน้ามันจะเชิดแต่ตัวเนี้ยไฟมันจะปรับกดลงพื้น มากที่สุดเลยนะครับทำให้ไม่รบกวนสายตาไม่ได้ว่าพอตูดรถมันต่ำหน้ามันเชิดเนี่ยไฟมันจะไปสูงขึ้นไปเพื่อไปรบกวนสายตาไม่ใช่ตัวนี้มันสามารถคำนวณหาองศามุมถนนเองหลบหลีกเพื่อนร่วมทางได้ด้วยนะครับเวลาเพื่อนร่วมทางเราสวนทางมาเปิดไฟสูงอยู่มันจะตกปิดให้อัตโนมัติด้วยนะฮะเลี้ยวตามองศาล้อได้หมดเลย calibrate หาองศามุมถนนหลบหลีกเพื่อนร่วมทางเลี้ยวตามมุมล้อเพิ่มไฟดวงที่3ดวงเล็กๆดวงเนี้ย เนี่ยส่องสว่างด้านข้างเห็นไหมมองเห็นไหมพี่ๆ มันจะอยู่ตรงเนี้ย ปุ๊บมันจะ pan ออกมาเวลาเราหักมุมล้อเลี้ยวมันจะติดขึ้นมาเลยนะฮะกระจังหน้าก็ใส่ทรง Raptor V6 นั่นเองนะครับพร้อมไฟ mini light สีขาวนะฮะตรงนี้3ดวงนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าความสวยงามของหน้าตาของเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะฮะมันจะได้รับกับตัว Daytime Running ทรง C-Clamp ตัวนี้ เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะฮะ เซ็นเซอร์มีให้ด้วยกัน 6 จุดนะครับเพิ่มด้านข้างมา นี่ด้านข้างตรงนี้ทำไมต้องเพิ่มมาเพราะว่าตัวนี้มันถอยจอดเองอัตโนมัติได้นะครับพี่ๆถอยเข้าซองถอยเลียบข้างได้เองหมดเลยนะฮะชุดแต่ง AKC ประกบเข้าไปเลยนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟพี่ๆดูนะ เนี่ยแปะเข้าไปนะฮะแปะเข้าไป นะเห็นไหมเป็นสเกิร์ตหล่อๆแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดด้านหลัง 6 จุดไฟตัดหมอกตัวนี้ fog lamp ก็เป็น LED ดวงสีขาวเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยเห็นไหมฮะทำให้ลำแสงเนี่ยยิงออกไปแล้วก็สว่างมากๆแล้วก็เป็นแนวเขาเรียกว่าระนาบกับพื้นถนนที่เพิ่มความสว่างเวลาเราเปิดไฟหน้านั่นเองนะฮะ Adaptive Cruise Control ด้านใต้กล่องสี่เหลี่ยมดำๆพี่ๆตัวนี้สามารถ calibrate ไม่ใช่หา calibrate สามารถเขาเรียกว่า จับรถคันข้างหน้า แล้วก็ทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะ มันจะทำงานยังไงทำตามความเร็วแปรผัน มันก็เหมือนกับเราขับรถตามตูดเพื่อนคันข้างหน้า คันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกมันไม่ใช่เป็น cruise control อย่างเดียวที่กำหนด ความเร็วของรถ แต่ตัวนี้มันรักษาระยะห่างกันอุบัติเหตุได้ด้วยทำให้ไม่เกิดการชนตูดกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มันเขาเรียกว่าคันหน้าเนี่ยมันเร่งไปเราก็เร่งตามคันหน้าชะลอเราก็ชะลอคันหน้าเบรกเราก็เบรกนะครับ เวลาเราขับต่างจังหวัดฝนตกหนักๆทัศนวิสัย โดยที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นด้านหน้ากระจกอย่างชัดเจน ตัวเนี้ยเรดาร์มันทำงานได้100%นะครับพี่ๆมันสามารถจับรถคันข้างหน้าทำให้ลดอุบัติเหตุได้ด้วยไม่เกิดการชนนั่นเอง กล้อง 360 องศามีมาให้ฮะด้านหน้ามีนะครับใต้กระจกมองข้าง 2 ด้านมีด้านหลังมีเป็นมุมมองแบบ Bird Eye View สามารถ เขาเรียกว่าขับขี่ในที่แคบๆเนี่ยมันสามารถมองเห็นว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังไหมทำให้ไม่เกิดไปชนอะไรนั่นเองนะครับ มาถึงช่วงล่างล้อยางเบรกกันบ้าง นะฮะช่วงนี้เป็น ช่วงล่างที่เซ็ตใหม่หมดเลยนะครับของ Profender นะครับพร้อมปีกนกปรับองศา ลูกหมากกันโคลงที่มีระยะสั้นลงเพราะว่าตัวนี้โหลดลงมาเนี่ยมันจะเหลือฝ่ามือหนึ่งพี่ๆเห็นไหมฝ่ามือหนึ่งแสดงว่าโหลดลงมา 2 นิ้วนะฮะล้อก็เป็นลายยอดฮิตก้านวายแบบนี้เบรกเป็นพาราเมล่า 20Z จานขยาย 410 มิลนั่นเองตัวนี้เป็น 6 pot นะฮะ ด้านหลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้ายางก็เป็น Toyota Open Country ที่นี่เป็นทรงยอดฮิตไปแล้วสำหรับใครที่ชอบซื้อเอเวอเรสต์แล้วก็ตกแต่งแนวนี้แนวสุลต่านดูไบอันนี้ก็บอกนะฮะเดี๋ยวมาดูโช้คอัพผมมุดมาให้ดู นี่ เห็นไหม Profender OEM 2.5 พร้อมกับ sub tank ปรับ 8 ระดับ นี่เห็นไหมฮะ ทำมาให้เรียบร้อยเลยจัดทรงหล่อๆทำให้ performance การขับขี่เนี่ยดีเยี่ยมมากขึ้นนะฮะสีดำดุดันเนี่ยกล้องด้านใต้มีมาให้เรียบร้อย นะฮะมือจับก็เป็นแบบ keyless กดเพื่อเปิดกดเพื่อล็อกนะครับล้วงไปมันก็เปิดนั่นเอง นะฮะด้านหลัง นี่ล้อ เป็นไงขอบ 20 เท่ากันจานหลังก็อยู่ 400 มิลนะครับเบรกมือไฟฟ้าตัวเล็กๆนะฮะตัวนี้มีมาให้แล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊มหลัง 4 pot นั่นเองนะครับจานก็ใหญ่ทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยจะทดระยะเวลาเขาเรียกว่าเวลาเบรกเนี่ย มันได้สั้นมากขึ้นทำให้ลดอุบัติเหตุได้ดีนะฮะสเกิร์ตท้ายก็เป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ AKC หล่อตัวนี้ผมว่าลงตัว มันไม่ดูหวือหวาดูเรียบง่ายแต่เพิ่มมิติตัวรถดีมากๆนะฮะ หล่อมากๆ เป็นไงพี่ๆ นี่ลูกค้าผมติดไฟหลังเวลาถอยด้วยเป็นไง ส่องสว่างด้านหลังนะเป็นไงนะฮะทำได้หมดที่นี่นะเกษตรนวมินทร์แต่งจบจากโชว์รูมนะฮะไม่ต้องกลัวเลยว่า ออกไปเรียบ เราไปทำที่อื่นไม่มีครับรถเราทำที่นี่หมดเลย ตกแต่งที่นี่หมดเลยกล้องมองหลังมีมาให้เห็นไหมฮะเท่มากผมบอกเลยว่าเท่มากท่อก็ทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นท่อแบรนด์ฮิตของ HKS ปลายคาร์บอนแท้นะฮะตัวนี้นะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมาแล้วก็ทำให้ ขับขี่เร้าใจมากขึ้นนั่นเองนะฮะเซ็นเซอร์หลังด้านข้างก็มีนะครับตรงท้ายนี่4จุดนะ4จุดนะฮะตรงข้างนี้ก็เพิ่มมาอีกจุด6จุดนะครับ สวยงามภายในพามาดูกันบ้าง เนี่ยพี่ๆดูดิเอเวอเรสต์ทั้งนั้นเห็นไหม นี่ตกแต่งตัวนี้เทาแลมโบกระจังหน้าของไลเดนนะฮะสวยๆสีเทาแลมโบ wrap สติ๊กเกอร์หล่อๆทำได้หมดนะฮะที่นี่หมดเลย นี่ให้ดูก่อนหล่อๆเลยนี่เป็นไงล้อยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวล้อจะมาพอดีมันวันหยุดยาวด้วยนะฮะภายใน นะครับมองเห็นไหมพวงมาลัยเป็น multifunction เป็นไฟฟ้า 100% ครับพี่ๆตัวนี้ขับขี่ในเมืองเนี่ยสะดวกสบายเพราะว่าน้ำหนักเบาแต่เวลาเราขับต่างจังหวัดนะเวลาความเร็วเยอะๆมันจะหน่วงให้อัตโนมัตินะครับทำให้ลดอาการหน้าไวนั่นเอง push start มีมาให้ครับปุ่มไฟตัวนี้นะครับตั้งไว้ที่ auto นะตัวนี้ นะครับมันทำงานเองทุกอย่างเลยพี่ไม่ต้องมาทำอะไรกดไว้ที่ auto อย่างเดียวเลยนะฮะมันก็สามารถ ทำงานของมันอัจฉริยะหลบหลีกเพื่อนร่วมทางนู่นนี่นั่นได้เองหมดนะไฟสูงต่ำปรับอัตโนมัติ ตัวเก็บแก้วนี่ตัววางแก้วปั๊บมีมาให้เรียบร้อยนะครับอยู่ตรงช่องแอร์พอดีทำให้ เขาเรียกว่ามันจะเย็นเร็วเวลาเหมือนกับอยู่ตู้เย็นนะฮะ อ่ะหน้าจอคอนโซลกลาง พาไปดูหน้าจอด้านในกันนี่คอนโซลกลางเป็น12นิ้วนะพี่ๆ ตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอล 100% นะครับ เขาเรียกว่า แจ้งเตือนทุกอย่างอะเบาะไม่รัดเข็มขัดนู่นนี่นั่นคนด้านขอโทษนะครับมือมันสั่นนิดนึง เดี๋ยวผมพามาดู ระบบทำงานเต็มที่แจ้งเตือนหมดเลยนะฮะ นี่ นะครับหน้าจอก็จะมีตัวบอกอุณหภูมิเห็นไหมฮะ หม้อน้ำถัดลงมาก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ นะครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ตัวน้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่มีหมดเลยนะครับซ้ายขวาเป็น ดิจิตอลหมดเลยเห็นไหม นี่สตาร์ทแล้วหน่อย นะฮะ เป็นไงครับ ปุ่ม multifunction ก็มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ นะครับมีตัวเขาเรียกว่า cruise control แล้วก็ตัวนี้เป็นรักษาระยะห่างสามารถกด ขึ้นได้ว่ารักษาระยะห่างกี่นิ้วเอ้ยโทษนะระยะห่างกี่ขีดมีถึง4ขีดนะ เป็นนะฮะหน้าจอคอนโซลกลางรองรับ Android Auto Apple CarPlay เรียบร้อยเป็น Touch Screen นะฮะเป็น Sync 4A Air เป็นอิสระซ้ายขวา2ฝั่ง ปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับพี่ๆว่าเราต้องการอุณหภูมิแบบไหน หัวเกียร์เป็น e-shifter 10 speed ตัวนี้ระบบเกียร์ทำงานแบบก้าวกระโดดนะ แล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่มันมีอยู่ 10 เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าทำงานแบบว่า 1 3 5 7 9 แล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่นั้นๆเลยนะฮะว่าเราจะเร่งกระแทกคันเร่งแบบไหนขับขี่แบบไหน แล้วก็กล่อง ECU มันจะจำพฤติกรรมการขับขี่ของเจ้าของรถนั้นๆด้วย Wireless Charge มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ Type A Type C อยู่ด้านในนะมองไม่เห็นหน่อย เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ระบบขับ2 High 4 High 4 Low มีไว้หมดนะครับ แล้วก็วงแหวนเนี่ยหมุนได้โหมดขับขี่ตรงเนี้ยหมุนได้เนี่ยผมจะเปิดหมุนให้ดู ดูหน้าจอนะครับ นี่ฮะโหมดปกติเห็นไหมครับ โหมดประหยัดหรือ Eco Mode โหมดลากจูง โหมดถนนลื่น เปลี่ยนเป็นขับสี่ให้นะครับ โหมดโคลนล่องโหมดโคลนล่องปุ๊บตัวนี้ทำงานทันที กล้องหน้าทำงานทันทีนะครับ ติดไฟฟ้าล็อก limited lock ล็อกทันทีเลยนะฮะ โหมดสุดท้ายคือโหมดทราย เราขับขี่ในทรายได้ชายทะเลไม่ใช่โหมดทะเลทรายเหมือนบาฮาเหมือนแรปเตอร์ไม่ใช่นะพี่ๆนะนี่ฮะ6โหมดการขับขี่แค่หมุนแบบนี้พี่ๆเนี่ยหมุน มันก็จะไล่โหมดของมันเอง ง่ายไหมฮะแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เป็นไงฮะกล้องก็จะทำงานให้เรียบร้อย นี่นะครับ มูนรูฟด้านหลังมีโอ้โหของเต็มเลยนะของคืนลูกค้านะของเดิมตรงนี้มันมืดหน่อยนะเป็นเขาเรียกว่าซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะฮะ ambient light มีมาให้ หล่อๆเป็นไงนะครับตัวนี้ฝั่งนี้ก็เป็นโหมดควบคุมหน้าจอทั้งหมดที่อยู่ในเรือนไมล์ดิจิตอลตัวนี้นะครับพี่ๆ นะฮะโอเค ดับรถก่อน ตัวนี้เป็น Euro 5 แล้วด้วยนะต้องเติม AdBlue นะครับพี่ๆAdBlue จะอยู่ตรงตัวถังน้ำมันนะฮะเดี๋ยวมาดูไฟหน้านี่ผมให้ดูไฟหน้า นี่มันติดหล่อๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเป็นโปรเจคเตอร์ นะฮะ ไฟมีอะไร3ดวงเป็นสีส้ม เท่ไหม หล่อนะพี่ๆนะนะฮะ daytime running ทรง C clamp ชัดเจนมากกลางวันสว่างแล้วกลางคืนสว่างกว่านี้อีกนะครับแล้วมีระบบ AdBlue เติมตรงนี้นะครับตรงถังน้ำมัน นี่ฮะ ตัวนี้คือ AdBlue นะครับเวลาเราเติมนะครับระยะก็อยู่ประมาณ 9,000 ถึง 15,000 กิโลนะครับหรือว่าแล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่ขับเยอะขับมากมันก็อาจจะหมดเร็วได้ต้องเติมนะครับเพื่อลดมลพิษนะครับตัวนี้ผ่าน Euro 5 มาเรียบร้อยแล้วเอาง่ายๆว่า ไปดมตรงท่อเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะพี่ๆสามารถสตาร์ทรถในบ้านวอร์มเครื่องรถในบ้านได้เลยไม่มีกลิ่นของคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลยนะครับถังน้ำมันก็เป็น80 ลิตรนะครับดีเซลนะครับพรีเมียมก็ได้ B7 ก็ได้ได้หมดเลยนะฮะตัวนี้แต่เวลา AdBlue มันหมดเนี่ย สมมุติมันหมดนะ พี่อย่าดับเครื่องนะขับแล้วหมดกลางทางเนี่ย ขับ ประคองให้ถึงโชว์รูมหรือถึงศูนย์นะ มันจะเหยียบคันเร่งไม่ได้แต่มันขับในความเร็วต่ำได้นะครับพี่ๆอย่าไปดับเครื่องนะผมเตือนอย่าไปดับเครื่องนะวิ่งมาถึงโชว์รูมแล้วมาเติมนะครับหลักร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ตัวนี้ เพราะไม่ต้องกลัวว่าพี่จะไม่รู้นะมันจะแจ้งเตือน ขึ้นหน้าจอดิจิตอล ที่เป็นเรือนไมล์เลยว่า AdBlue กำลังจะหมดหรือคุณภาพน้ำมันเครื่องทุกอย่างมันจะแจ้งเตือนตรงหน้าจอนั้นหมดฝากระโปรงแทบไม่ต้องเปิดแล้วรถสมัยนี้ของ Ford นะคือมันจะแจ้งเตือนเลยออกจากศูนย์ไปน้ำมันเครื่องคุณภาพ 100% ขับไปสัก 6-7 เดือนน้ำมันเครื่องลดเหลือ 70-80% 60% มันจะแจ้งเตือนหมดเลย 70% นี่เข้าเปลี่ยนได้แล้วนะพี่ๆนะไม่ต้องไปเปิดชักก้านวัดน้ำมันเครื่องมาดูว่าน้ำมันเครื่องเหลือเท่าไหร่มัน เต็มแม็กไหมหรือมันลดลงเท่าไหร่ไม่ต้องแล้วมันแจ้งเตือนจากหน้าจอหมดเลยแม้แต่ลมยางไม่เท่ากันมันก็เตือนทุกอย่างระบบฟังก์ชันความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ของผู้ขับขี่มีมาให้ค่อนข้างเพียบพร้อมเลยพี่ๆนะฮะอ่ะเนี่ยคันดำอธิบายไปว่าชัดเจนกันไปเลย นะฮะตัวนี้เทาแลมโบนะฮะยังไม่ได้แต่ง อะไรมากตัวนี้เป็นสปอร์ตนะครับบวกแพ็กเกจราคา 1,565,000 บาทแต่สำหรับเจ้า Wildtrak เนี่ย 1,922,000 บาทนะครับพี่ๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นสปอร์ต Next Gen Sport ขับ2นะฮะตัวนี้ใส่ล้อขอบ 20 ใส่ยางหนา 30 32.5 ออฟโรด 100% แต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เครื่องยนต์เป็น170 แรงม้านะครับเครื่อง 2,170 ม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรเกียร์ออโต้ 6 สปีดเทอร์โบเป็นเทอร์โบเดี่ยวซิงเกิลเทอร์โบควบคุมโดย step motor แบบนี้เลยนะฮะ หล่อๆกันเลยนะวันนี้ผมลืมเอาไม้กันสั่นอาจจะสั่นหน่อยนะมืออาจจะสั่นหน่อยนะครับพามาดู นะครับอย่าเพิ่งตาลายนะครับพี่ๆเนี่ยรถแต่งออกจากโชว์รูมเนี่ยจอดกันเป็นตับอย่างนี้เลย นะนี่ นะครับมีพี่ปิ๊งผมทำงานทุกวันไม่หยุดเลยนะฮะเมียจะเลิกอยู่แล้วครับพี่ นะเอาเงินอย่างเดียวหาเงินอย่างเดียว นะครับเป็นพี่ช่างคนเดียวที่ดูแลพวก QC ทุกอย่างแกจัดแจงให้หมดนะฮะบางคนเนี่ยใส่ล้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปใส่ข้างนอกติดซุ้มไหมติดแน่นอนครับ แต่ที่นี่ไม่ติดแล้วก็มีการปาดซุ้มนะนี่คือปาดเรียบร้อยนะครับแทบจะมองไม่รู้นะครับพี่ปิ๊งผมคนเดียวเนี่ย ปาดทุกคันปาดทุกคันโชว์รูมปล่อยรถโอ้โหเดือนเป็นร้อยคันปีนึงมันเป็นพันคันนะเนี่ยปาดแล้วนะเลี้ยวไม่ติดนะดูไม่ออกนะพี่นะดูซุ้มด้านหน้านะ เนี่ยใส่ยาง275เนี่ยติดแน่นอนนะครับนี่ เป็นไงแต่ปาดเรียบร้อยดูแทบไม่ออกเลยว่ารถคันนี้ปาดซุ้มมาแล้วนะครับการันตีด้วยเพราะว่าบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่จบจากโชว์รูมเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมีปัญหาแน่นอนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเขาไม่กลับมาโชว์รูมแน่นอนนะ พี่ปิ๊งก็เลยต้องจัดให้แบบเต็ม ทุกคัน ผ่านมือพี่ปิ๊งไปทุกคันเนี่ยรับรองได้ไม่มีติดซุ้มล้อเนี่ยใส่ล้อ oversize งั้น275เนาะ เลี้ยวยังไงก็ติดผมบอกเลยเลี้ยวไงก็ติดแต่ที่นี่ไม่ติดผมบอกเลย นะฮะล้อแม็กก็มีให้เลือกหลายลายเห็นไหมนี่บางส่วนที่ยังไม่โชว์เพื่อเป็น guideline สำหรับลูกค้าว่าอยากได้ล้อขอบ 20 แบบไหนไม่มากต้องเป็นล้อ casting ล้อ flow forming ล้อฟอสชุดหนึ่งเกือบ 200,000 เราก็มีให้ลูกค้านะ ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวมาดูด้านนอกกันบ้างนะว่ามีรถอะไรฝนมาแล้วพี่ๆเห็นไหมฮะนี่ลูกค้าก็ยังมาดูนะเอารถ test drive มาส่งลูกค้ามาดูเยี่ยมชมโรงแต่งเพื่อการันตีว่าเราเนี่ยตกแต่งจากที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ Wildtrak อีกหนึ่งตัวพี่ๆตัวนี้เบรกส้มเป็นไง ขอบ 20 ไม่แต่งไม่ได้นะฮะไม่แต่งไม่ได้เปลี่ยนท่อ HK ด้วยนะฮะเหมือนกันเลยเป็นไงแต่เบรกแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสีนะครับ เราสามารถ custom ทำให้ได้หมดเลยนะฮะจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ออกไปจากที่นี่หล่อๆป้ายแดงกันเลยพี่ๆนะ ฮะ นี่ครับ เหลือเตรียมส่งมอบติดฟิล์มอีกนิดหน่อยเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ไม่ได้ใส่ชุดแต่งของเดิมหล่ออยู่แล้วผมบอกเลยกระจังหน้าเนี่ยเดิมเป็นไงนี่คือกระจังหน้าเดิมไม่ใส่ชุดแต่งนะครับหล่ออยู่แล้วเปลี่ยนแค่ล้อยางเบรกช่วงล่างนั่นเอง นะฮะ นี่สีขาวอีกหนึ่งคันคันนี้ใส่ยาง HT นะเป็นยางของมิชลินนะครับ เป็นไง พอร์เมนซี่265ใช้งานในเมืองอย่างเดียวแน่นอนเป็นไงเราจัดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นล้ออะไรนี่เป็นล้อเวกล้อแท้ flow forming นะครับน้ำหนักเบานะครับทำให้ เขาเรียกว่าเวลาขับขี่เนี่ย ประหยัดน้ำมันด้วยล้อเบามันช่วยเขาเรียกว่าการทำงานลดการทำงานของโช้คได้เยอะนะครับเวลา rebound นะครับโช้คจะไม่ทำงานหนักนะฮะ มันดีไหมมันดีอยู่แล้วล้อขนาดนี้ราคาเกือบเกือบแสนรวมยางนะมิชลินเนี่ยโอ้โหเส้นหนึ่งก็รู้อยู่แล้วราคาเขาขนาดไหน ของดีล้วนๆนะฮะนี่เป็นสีขาวเพิ่มอีก 12,000 บาทสำหรับสีพิเศษนะสีขาวนะพี่ๆนะ นี่ฮะหล่อๆจัดให้ได้หมดนะฮะล้ออย่างที่ผมบอกมีหลายประเภทล้อแคสก็เป็นงานบ้านเรางานไทยก็ดีนะงานไทยมันดีอยู่แล้วไม่ใช่งานจีนนะพี่ๆนะนี่ เห็นไหม พราเมนซี่เป็นไงครับ SUV นะฮะมิชลิน 265 50 R20 นะครับใช้งานในเมืองเงียบเงียบวิ่งกริบกริบ นะครับหล่อๆ เป็นไงฮะ เมื่อคืนผมบอกเลยรถ เมื่อวานซืนยังไม่เต็มนะ เมื่อคืนเนี่ยลง 35 คันสำหรับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ที่อื่นผมไม่ทราบแต่ที่นี่มีรถแน่นอน จองกันมามีรถแน่นอนพี่ๆไม่ต้องกลัวนะฮะดูดิพี่ดูดิ นี่ส่วนหนึ่งนะครับ อยู่บน ดาดฟ้าอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็โรงแต่งอีกตรงนู้นอีกส่วนหนึ่ง เยอะมากๆนะครับ เป็นรถที่booking เรียบร้อย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราเก็บไว้สำหรับสต็อกนะครับ รถเนี่ยขอให้ลง เยอะๆ ให้พอเซลล์แบบว่าเซลล์ขายที่นี่ขายดีอยู่แล้วเรายอดขายอันดับหนึ่ง4 ปีแล้วนะ ปีนี้เขาปีที่ 4 แล้วนะ4 ปีไม่ได้ตัวเลขหลอกด้วยนะครับ ตัวเลขจริงยอดปล่อยจริงนะครับ เป็นไงครับพี่ๆ เนี่ยผมพาชมเลย ใครมาที่นี่ ลูกค้าที่ต้องอยากมาบางทีมาจากต่างจังหวัดด้วยนะ มาดูรถ มีไหมจริงไหมนี่ฮะ V6 350 คันแรกที่นี่ปล่อยไปเกือบ 20 คัน นะฮะเราเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งจองกันเนี่ย4 ชั่วโมงหมดนะวันแรกที่เขาเปิดจองนะ ผ่านทางช่องทางของ Ford นะฮะ Ford Thailand เนี่ย รถเยอะกระบะเอยเอเวอเรสต์เอย เนี่ยพี่ๆ เนี่ยผมพาให้ดูว่าเราการันตียอดขายเราได้อยู่แล้วนะฮะ พี่ๆที่เข้ามาดูฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เป็นไงบ้าง เป็นไงครับพี่ๆเยอะไหม เยอะมาก ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆ สำหรับโชว์รูมเรานะครับ การันตีได้สำหรับใครที่อยากได้รถฟอร์ดโทรหา James Gorn 007 ได้เลยนะครับ 065 555 2629 นะครับ ในช่อง YouTube แล้วก็มีลิงก์หรือ inbox มาได้นะครับ ทางช่อง YouTube ผมก็แปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ดูแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยสำหรับข้อมูลรถดีๆนะครับ วันนี้ไลฟ์สด วันอาทิตย์ นะ 28 กรกฎาคมนะฮะ พามาดูรถหล่อๆ ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม James Gorn 07 ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้ลาไปก่อนครับ พี่ๆ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ bye bye สวัสดีครับ